สวัสดีจ้า
มื้อนี้คืออะไรมาหน่อยแถวน้องแนน
บ่มัก
บ่มีตัวไหนเข้าตาบ่
แม่นแล้วราคาก็สูงบ่งามปานใด
ครับ
ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ
ได้ควายมาสามตัวได้วัวมาตัวหนึ่ง
แม่นโต แม่นควายผู้น้อยตัวหนึ่งกับควายสาวน้อยสองตัว
ครับอ่าที่แม่ลูกสาวนี่ห้อยเลาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องตัวหนึ่งสุดยอดเนาะ
จ้ะ
ลูกอ่าอิหยังเกาะสร้างอุดรบ่
แม่นจ้ะต่างอุดร
บักยางหนาบักยางตันเลยพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งกัน
แม่น งามได้งามตัวหนึ่ง
ครับเอาถ้าพี่น้องเขาเห็นคลิปแล้วเบิ่งคลิปแล้วอยากได้ งัวกับควายของน้องแนนไปเลี้ยงสามารถโทรหาได้เบอร์ใดครับ
โทรกับศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ด เฟซบุ๊กกะประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยจ้ะบ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอาทีมงานลูกสาวในห้อยขึ้นไว้นะครับพี่น้องเขาอยู่หน้าจอตอนนี้ละ นะครับ เขาจะเบิ่งกันทางไหนน้องแนนบาดนี่
เอาหัวหน่อยก่อนจ้ะสาวหน่อย
เบิ่งอีนางหลาก่อนเนาะอ่ะไปเบิ่งงัวก่อนครับพี่น้องเขาไป
จ้ะ
เอาครับพี่น้องเขาเบิ่งงัวก่อนครับพี่น้อง โอ้โห เห็นอยู่ต้นหนาพี่น้องนี่เนี่ยหนังต้นโตมาดีเลย นะครับแต่ว่าน้องเพิ่นบ่บ่ติดโบสถ์เนาะน้องแนน
แม่นจ้ะ
อ่าอายุได้จักเดือนแล้วครับนี่
สามเดือนจ้ะ
อายุสามเดือน
แม่เขาไปเวียดนามเด้อ
โอ้แม่เพิ่น
สงสาร
แม่ไปเที่ยวแล้ว
แม่นเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งห้วยมันจะซี่เราบ่น้องแนนเฮ้อ
สามสามเดือนกว่านี่ล่ะเพิ่นบอกมาบ่ได้ถึงสี่ดอก
ครับ อืมเมียเพิ่นไปแล้ว
จ้ะ
ไปเที่ยวเวียดนามครับพี่น้อง
เพราะว่าแม่มันโครงสร้างใหญ่
ครับ
แม่ใหญ่ดีเลยล่ะ
อันสิบ่มากันที่ตวนศาสตร์เนาะ
แม่นแม่นเลยขอมาให้พี่น้องไปเลี้ยง
อืม
หูน้ำดิหน่อยๆนี่
ครับ
อือหู
โอ้ลูกลูกสาวยังเกาะ
เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะ
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
เชียงแดงเด้อ
อายุ อายุสามเดือนกว่าบ่
โบโบ แม่นจ้ะ
ความสูงไปหาเมตรหนึ่งเนี่ยไป
กับข้าวข้าวกล้วยหน่อยงัวหน่อยเนาะสามเดือนละเอาตีสามเดือนนิดๆ
ครับ โอ้เอาราคาเลยครับเปิดไปร้านไหนครับ
เปิดไว้หกพันเก้าจ้ะ
หกพันเก้าร้อยบาท
แม่น
โอ้เป็นเต่าอยู่ด้วยพี่น้องหกพันเก้า
แม่นฮู้ก็เลยเอามานี่เห็นเนาะ
ครับ
หนู
อืมตะลิตูนศาสตร์เนาะพี่น้องเขา
บ่เอวกินนมดอกเนาะลูกเนาะกินหญ้าเลยเฮา
เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ หกพันเก้า แต่ว่าน้องเพิ่นมีมีเป็นลายๆเนาะ
แม่น
ลายศาสตร์
เดี๋ยวมันก็ลบนี่ขึ้นเนาะคิดว่า
ครับ เอาพี่น้องเบิ่ง นะครับค้นหาง เดี๋ยวมันมืดแต่เนาะมุมนี่
เออ
อ่านี่จะแก่ครับพี่น้องเขาอ่า ประมาณนี้
กินเลยลูกไง
มันมีแต่หมีดอกที่เนาะหัวหน่อยเนาะ
บ่จ้ะงามดีโหดแข้งขาใหญ่ดี
มองแล้ว อ่า
น้ำ น้ำไตงาม หกพันเก้า
สีสีตัวจริงนี่งามเด้อพี่น้อง
แม่นใหญ่ขึ้นแดงก็นี่จ้ะ
ครับแต่ว่ามันมันมันอยู่ในขอกมันก็มืดเนาะ
แม่น
โอ
เงาดีตัวนอ้กตั้งดี
<laughs>
ครบส่วนเบิดเลยแต่ว่า
ครับ
ผิดแต่ว่าน้องเขาเครื่องแดงเครื่องแดงแต่ได้งาม
ตั้งพี่น้องเบิ่ง
หูหูหน่อยกันนะ
หนอกก็มาดีวันกระจับดีครับอยู่หมองนางทับ นี่ขนาดสามเดือนนี่เนาะ
แม่น แม่เขาใหญ่
เนี่ยเพิ่นใหญ่เหมือนกันเห็นอยู่เห็นบ่
แม่น เห็นจ้ะ
บ่หันบ่ใหญ่เข้ากับบ่ดอกเนาะเวียดนามเนาะต้องใหญ่อีหลีเลยครับพี่น้อง
แม่น
กินยาแล้วดิน เอาย้ำราคาครับตรงนี้ครับ
หกพันเก้าจ้ะ
หกพันเก้าร้อยบาท
จ้า
ห่วย
เดี๋ยวไปซื้อกล้วยแม่น้องเขาเบิ่งนะ
เป็นเอาเด้อพี่น้องราคานี่โอ้ ปิดตราบ่มีเครื่องเนาะ
มันกะทรงนี่แหละเคียงแดงก็งามดิล่ะ
ครับ
มันงามไปเบิดดิเนี่ยเคียงแดงเบิ่งแน่น
อื ม
มันบ่
ยัง ยังกันไหนล่ะยังกันน่ะพวน
เห็นมันเลยล่ะเห็นแล้วหุ่น
โอ
อู้ยยก้ดี
หกพันห้าพี่น้องเขา
ยกดีเนาะ
ครับยกเทอเลย นะครับดากสูงเจินเทิน อ่ะหกพันห้าต่อรองเอา
จ้ะ
ประมาณนี้ครับพี่น้องว่าบัตรที่นี่เขาจะไปเบิ้ง ควาย
จ้ะ
ไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องไปเนาะบัตรที่นี่พาพี่น้องเขามาเบิ้งควายครับอยู่คอกที่สอง อ่าคอกนี้มีอยู่สองตัว เป็นตัวผู้กับตัวเมียได้ครับพี่น้องเขา ตัวผู้ตัวไหนล่ะน้องแนน
ตัวใหญ่นี่จ้ะ
อ่าตัวผู้ตัวใหญ่นี่เนาะ
แม่น
โอ้โหหุ่นครับพี่น้องเขาเป็นลูกซ้ายพอได้น้องแนนรู้จักบ่
บ่รู้ประวัติอ่ะ
อ่าบ่รู้ประวัตินะครับ อายุครับน้องแนนครับ
หกเดือนจ้ะ
ตัวผู้นี่หกเดือน
ตัวแม่ห้า
อ่าตัวแม่ห้าเดือน
แม่น
อ้าว เดือนกับห้าเดือน นะครับ อ่านี่ตัวเมียครับ ตอนนี้เขาจะเปิดจังไหนน้องแนนครับ
เปิดเป็นตัวจ้ะตัวผู้ใหญ่นี่หกพันตัวแม่ห้าพันเก้ายกคู่หมื่นเอ็ด
อ่า ครับ ตัวนี้
หกพัน
หกพันครับพี่น้องเขาตัวผู้หกพันอนาคตพ่อพัน
ตัวผู้ จ้ะ
แต่ว่าบรูประวัติ
งามดีบูดีคุ้มฟุ้งได้จ้ะ
ครับ แข้งขาดีเด้อพี่น้องเขา ครับถ่ายก็งาม อ่าหกพัน
จ้ะ
วันนี้มาเบิ่งตัวเมียครับพี่นางหลาหน่อย อายุห้าเดือน
จ้ะ
นี่ ประวัติกับบ่ฮู้คือเก่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้แต่พันกว่าน้องเนี้ย
ห้าพันเก้าจ้ะ
อ่าตัวนี้ห้าพันเก้าครับพี่น้อง
จ้ะยกคู่หมื่นเอ็ด
ตัวผู้หมื่นเอ็ด อ่าตัวเมียนี่ก็งามอยู่เด้อเนาะ
งามจ้ะ
แข้งขา
แข้งขาดีหางลามดีอยู่
นี่หน้าตานะครับ เอานะครับสองโตคอกที่สอง นะครับ ตัวผู้นั้นหกพัน
จ้ะใหญ่ตัวนี้
ตัวผู้หกพันตัวเมียห้าพัน
เก้า
เก้านะครับ เอาบักลานี่ก็บ่ธรรมดาเลยเนาะ
แม่นรอดี
รูปรอเลยพี่น้องเขา งาน คนหนึ่งคือลูกสร้างไปหั่นเนาะแต่ว่าบ่ฮู้เขาก็บ่บ่
จ้ะ แม่นเพิ่นก็บอกบ่ได้บอกมาเนาะ
ครับเขาก็บ่อยากอ้างบ่หยังดอกพี่น้องเขาให้พี่น้องว่าเบิ่ง
แม่น ถ้าบอกออกจากปากเจ้าเจ้าตัวที่เขามาขายอีหลีเป็นเจ้าของอีหลีจัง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 จะต่อจ้ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็ว่าบ่ฮู้เนาะเพิ่นว่า
อืม เขาก็เลยต้องบอกไปว่าบ่ฮู้
แม่น
พี่น้องที่ว่าตัวว่าต้มเนาะน้องเนียน
จ้ะ
นะครับพี่น้องเขาหกพันครับบักลาหน่อย อีนางลานั่นห้าพันเก้า
จ้ะ คู่นี้หมื่นเอ็ด
นี่ คู่นี้หมื่นเอ็ด
จ้ะอีกตัวละห้าพันห้า
โอ
อายุคู่
้ ครับ
งามดิกล้วยตัวไหนตัวนี้คือเลี้ยงน้อยนึงก็อ้วนมันขาดน้ำเลี้ยง
เอาประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ที่สองไปเบิ่งคอกที่สามของสุดท้ายอีนางลางามครับอ่านำพาพี่น้องเขามาเบิ่งตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็โอ้สีงามเนาะน้องเนียนเนาะ
แม่นจ้ะ
สีเหลืองอุยหุยมาเลยพี่น้องเขาอ่าลูกลูกสาวพ่อใดน้องเนียน
นี่แหละ ไอ้สร้างอุดรจ้ะ
อ่าลูกช้างอุดรนะครับอายุได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ห้าเดือนกว่าจ้ะจะย่างหก
ห้าเดือน อ่าห้าเดือนกว่า
จ้ะสนสะพายแล้ว
น่าจะเข้าหกแล้วเนาะใกล้ๆเนาะพอถึงกันยังหน่อยครับพี่น้องเขา
แมนแมน
อุ้ยงามคัก นะครับอัตลักษณ์มาเต็ม ราคาครับตรงนี้
เปิดไว้สิบเอ็ดจ้ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
จ้ะ
เป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
แมนคุยงามเด้อ
อ่าเป็นราคาควายงามครับลูกสร้างอุดร ปาดมางามเดี๋ยวยกหน้าน้องคนขึ้นเลยบ่น้องเนี้ย มึงงามๆเฉิดๆกันนะเออ นี่ ครับพี่น้องเขา เอาปล่อยเลยหัน เพิ่นสิแทงดังไม่น่ะเนาะ
แมนแทงหวานนี่
อืมพี่น้องเขา บักยางงามเลยนะครับมือเอ็ดไปเบิ่งใกล้ๆครับ
แมน ถ้าจับตั้งนี่งาม
อ่าขวัญจับดีเด้อพี่น้องเขา ยังขา
ไง
อ๋อคนอยู่ลุบเนาะ
แมน
อยู่ต่ำขางหนึ่งครับ เบิ่งเอาโหลดคอพี่น้องเป็นลั่นเป็นลั่นอยู่ อ่ากะโหลกครับ
เป็นไรเดินหน้าไป
ขวัญนะครับมีขวัญสองทางพร้อมพี่น้องเขา กลางกระบาลเล่น อืม โอ้ยบีบบุ่มเนาะ
จ้ะ
น้ำคักพี่น้อง หัวประคอเข้ามาฉิง ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคอสองอ่องขาใส่ถุงเท่า
แมน ที่ ที่สำคัญกะสนสะพายแล้วง่าย
ครับ ครบนะครับพี่น้องเขาครบเลยครบเลย
แมน ไปเลี้ยงอย่างเดียว
อืม
หูพร้อม
เรื่องไหนพี่น้องเขามาเบิ่งเอาเด้ออยู่หน้าคอก
ขายไงเนาะ
ครับบึกบึนเลยล่ะคุณ
เน้นย้ำเลยจ้ะสิเข้าหกเดือนเด้อควาย
ยำเขียวเอียงจั่วจ้าจั่วจ้าเลย มันเบิ่งพี่น้องเบิ่งขวนเห็นหมด รัดกันเลยขวน อ่านะครับหมื่นเอ็ด
จ้ะ
เป็นจังไงครับพี่น้องมันจะเอาบ่ ผมว่ามันคักอยู่แล้ว
ประวัติเจ้าของเพิ่นแยกแม่แยกลูกมาเพิ่นบอกว่าเป็นสร้างอุดรเด้อ
หาง ครับ
แต่ว่ามันก็มีเอกสารชี้แจงเด้อแต่ว่าเว้าตามเจ้าของเพิ่นแยกแม่นไป
อืม งามบ่พี่น้อง อ้าวหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
มีหมดครับพี่น้องเออมีหมดแล้วนะครับมีสมีนะครับสี่ตัวหวยสามหัวหนึ่งอ่ะครับพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยงโทรมาได้บ่ได้กดตรงนี้ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะเฟซบุ๊กกับประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยบ้านกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
อ่าโทรมาหาน้องแนนเพิ่นได้ครับพี่น้องเขา
จ้ะ add ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะจ้ะ
ครับ
เมมเมมชื่อเมมเบอร์แล้วก็พิมพ์ชื่อมันก็เด้งจ้ะ
อ่าครับพี่น้องเขาอยากได้ตัวใด
บางคนโทรออกก็ซื้อบ่เมมบ่บันทึกไว้มันจะบ่เด้งเลยไลน์จ้ะต้องต้องเมม
ครับ อยากเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ
แม่นขอทางไลน์ได้จ้ะ
ครับอ้าวนะครับพี่น้องเขาโทรมาหาน้องแนนเพิ่นได้ ครับเบิดแล้วนะครับคลิปหน้าเราจะว่ากันใหม่คลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย พร้อมกับน้องแนนลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีครับ
จ้า